เลขเด็ดดุ๋ยภรัญมาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ เป็นเลขเด็ดสำนักดังนะคะ ที่ช่อง สาม เอ นำมาให้ชมทุกงวดนะคะ เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ งวดนี้ดุ๋ยภรัญเขาให้เลขเด็ดอะไรมาบ้างไปรับชมเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สิบหกธันวามาแล้วนะคะ เขาให้เด่นแปด มีสี่แล้วก็หนึ่งนะคะ แปด สี่ หนึ่งนะคะ เด่นแปดคือ แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่งนะคะ ส่วนสี่ก็คือ สี่ สอง กับ สี่ เก้า นะคะ หนึ่งมี หนึ่ง เก้า นะคะ เน้นที่ แปด หนึ่ง กับ สี่ เก้า แล้วก็ หนึ่ง เก้า นะคะ นี่เลยนะคะ คุณดุ๋ยภรัญเขาให้มาแบบนี้นะคะ ท่านไหนชื่นชอบนี่ จัดเลยนะคะ เปิดหน้าจอแคปไปได้เลยนะคะ เป็นเลขเด็ดสำนักดังที่ช่อง สาม เอ นำให้ชมนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ จัดด่วนนะคะ สอยให้ไว นะคะ นี่คือเลขเด็ดของคุณดุ๋ยภรัญนะคะ สวัสดีค่ะ